สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ บทที่หนึ่ง ปฏิบัติการสายลับจิ๋ว บทนี้ชี้ให้เห็น ทำงานเป็นย่อมเกิดผล คำสุภาพจับใจคน มีหรือจนคนเหมือนกัน ทบทวนอักษรไทย เสียงสระใดจำให้มั่น วรรณยุกต์ล้วนสำคัญ ห้าเสียงนั้นดั่งดนตรี ในเขตลานวัดที่สงบร่มรื่น เด็กๆทั้งชายและหญิงกลุ่มหนึ่ง ประมาณสิบคน นั่งรวมกันบนพื้นหญ้า ต่างส่งเสียงพูดคุยกันจ๊อกแจ๊ก จนกระทั่งมีเด็กชายและเด็กหญิงท่าทางเป็นหัวหน้าเดินเข้ามา ทุกคนทำความเคารพหัวหน้าหนุย หัวหน้าเปีย ทั้งหมดยืนตรงคำนับหนึ่งครั้ง ก่อนจะแยกนั่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มมดแดงและกลุ่มมดดำ สวัสดี สมาชิกสายลับจิ๋วทุกคน หนูติ๊ตีบ้านอยู่ท้ายซอย มาขอให้เราตามหาหมาจุด ผูกโบสีชมพู มันหายไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น ตอนนี้หนูติ๊ตีร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้ว หัวหน้าหนุ่ยกล่าว ทุกคนล้วนแต่แสดงความเห็นใจหนูติ๊ตีเสียงดังเซ็งแซ่ เอาละทุกคนแยกย้ายกันปฏิบัติงาน แล้วมาเจอกันหลังพระฉันเพล ฉันจะไปกับกลุ่มมดดำนะ ส่วนหัวหน้าหนุ่ยไปกับกลุ่มมดแดงดีไหม หัวหน้าเปียออกความเห็น สมาชิกกลุ่มมดแดงและกลุ่มมดดำ แยกย้ายกันไปวางแผนก่อนปฏิบัติการ มาดูกลุ่มมดแดงร่วมกันวางแผนทำงาน ยกมือเพื่อขอแสดงความคิดเห็น ไม่ส่งเสียงดัง นิ่งฟังเมื่อคนอื่นพูด จดบันทึกข้อความสรุปข้อตกลง ทบทวนจนเข้าใจ แล้วสายลับตัวจิ๋วก็แยกย้ายกันไปเป็นคู่คู่ มาดูกลุ่มมดดำ ทุกคนล้วนมีท่าทางกระฉับกระเฉง กระตือรือร้นที่จะปฏิบัติงานได้ทันที ถ้าไม่ติดกติกาของสายลับที่ต้องวางแผนก่อน ทุกคนส่งเสียงดังกลบความคิดเห็นคนอื่น ต่างคนต่างพูด บางคนก็พยักหน้าหรือส่ายหน้า โดยที่ไม่รู้ว่ารับหรือปฏิเสธความคิดเห็นของใคร ต่อจากนั้นสายลับกลุ่มนี้ต่างแยกกันไปเป็นกลุ่ม คู่และเดี่ยว แล้วแต่สมัครใจ กลุ่มไหนหนอจะปฏิบัติการได้สำเร็จ สายลับกลุ่มมดแดงคู่หนึ่ง ตรงไปบ้านน้าหวานคนสวย น้าหวานเป็นนักร้องที่ร้านอาหารใหญ่ มีชื่อ น้าหวาน กลับบ้านดึกมาก โดยมีน้าชัยสามีเป็นคนไปรับ บางทีน้าหวานอาจเห็นอะไรบ้างระหว่างทางตอนกลับบ้าน สวัสดีครับน้าหวาน รบกวนน้าหวานหน่อยนะครับ เมื่อคืนตอนน้าหวานกลับบ้าน น้าหวานเห็นหมาจุดผูกโบสีชมพูบ้างหรือเปล่าครับ น้าไม่เห็นหรอกนะ แต่น้าได้ยินเสียงหมาร้อง แล้วมีคนกลุ่มหนึ่งมุงดูอะไรก็ไม่รู้ ตรงแถวที่ทิ้งขยะโน่นแน่ ขอบคุณครับน้าหวาน สายลับมดแดงได้เรื่องขึ้นมาบ้างแล้ว เสียงเขย่าประตูรั้วและเสียงเด็กดังเอะอะ ทำให้ลุงใหญ่นักมายากล ซึ่งกำลังซ้อมรับและโยนลูกเหล็กสี่ลูกพร้อมๆกัน ตกใจหันมามองตามเสียง ลูกเหล็กเลยตกใส่เท้า โอ๊ย ลุงใหญ่ร้องลั่น มีอะไรกัน ลุงใหญ่เดินขโยกเขยกออกมาเปิดประตู หน้าตาบอกความเจ็บปวด กลุ่มมดดำถามด้วยเสียงห้วนๆ ลุงลุง เห็นหมาจุดผูกโบสีชมพูบ้างไหม มันมาแถวบ้านลุงหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่เห็น ไปให้ไกลๆเลย เด็กพวกนี้ไม่มีมารยาท ลุงใหญ่ปิดประตูเสียงดังสนั่น สายลับมดดำอีกกลุ่มหนึ่งเร่งรีบจะเข้าไปหาข่าวในตลาด ต่างคนต่างแย่งเดินแซงกัน เพราะกลัวว่าถ้าช้าจะทำให้อดได้ข่าว สายลับคนหนึ่งเดินไม่ระวัง เลยสะดุดก้อนหินล้มคะมำลงไป ในกระจาดขนมของป้าแจ่ม ทำให้ห่อขนมกล้วย ขนมตาล ขนมสอดไส้ ตกกระจายเกลื่อนกลาด ป้าแจ่มยังไม่ทันหายตกใจ สายลับมดดำยกมือไหว้อย่างรวดเร็ว แล้วพากันวิ่งหนีไป ป้าแจ่มอ้าปากค้าง ป้าแจ่มขา เดี๋ยวหนูช่วยเก็บให้ค่ะ สายลับมดแดงสองคนเดินมาพอดี จึงเข้ามาช่วยเก็บขนมใส่กระจาดจนเรียบร้อย นี่แน่หนู เอาขนมไปกิน ขอบใจนะจ๊ะที่มาช่วยป้า ป้าแจ่มหยิบขนมใส่ถุงส่งให้พวกเด็กๆ ขอบพระคุณค่ะ หนูฝากไว้ก่อนนะคะ จะต้องรีบไปหาหมาจุดของเพื่อนหนู มันหายไปค่ะ หมาจุดที่ผูกโบสีชมพูหรือเปล่า ใช่ค่ะ โธ่เอ้ย มันอยู่ที่บ้านป้า เมื่อวานนี้พวกหลานๆของป้าไปเจอ มันตกลงไปในถังขยะ ตัวสกปรกมอมแมม เลยจับมันอาบน้ำแล้วเลี้ยงไว้ก่อน นี่เขาก็กำลังออกตามหาเจ้าของอยู่นะ กลุ่มมดแดงทำงานสำเร็จ ได้ทั้งหมาจุดผูกโบสีชมพูไปคืนหนูติ๊ตี่ และได้ขนมถุงโตแบ่งให้กลุ่มมดดำรับประทานร่วมกัน โดยไม่มีการเยาะเย้ยหรืออิจฉาซึ่งกันและกัน ทั้งนี้เพราะสายลับจิ๋วทุกคนปฏิบัติการกันอย่างเต็มที่ เพียงแต่วิธีการเท่านั้นที่ไม่เหมือนกัน อ่านเสริม มดดำ มดแดง มดดำมีสีดำ เป็นมันตลอดทั้งตัว ลำตัวยาวประมาณ ห้าถึงหก มิลลิเมตร ทำรังอยู่บนต้นไม้ โดยเฉพาะตามซอกของต้นไม้ ใบไม้ และผลไม้ต่างๆ เมื่อมันถูกจับต้องจะส่งกลิ่นเหม็นฉุนออกมาป้องกันตัว มดแดง มีสีส้มหรือน้ำตาลปนแดงตลอดทั้งตัว รวมทั้งหนวดและขา ตาเล็กสีน้ำตาลแก่ ลำตัวยาวประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร ทำรังอยู่ตามกิ่งไม้ โดยใช้ใบไม้มาห่อกันเข้า เวลาถูกรบกวนจะป้องกันตัว โดยปล่อยกรดออกมาแล้วกัดทำให้เกิดอาการคัน แสบร้อน มดเอ๋ยมดน้อย กระจ้อยร่อยน่ารักเป็นหนักหนา รวมกำลังประสานงานไม่พูดจา พอเจอหน้าหยุดชะงักทักทายพลัน สามัคคีรวมใจไม่ย่นย่อ มีวินัยใจคอล้วนแข็งขัน ใครบังอาจมุ่งร้ายทำลายมัน ต่างกรูกันสู้ยิบตาพร้อมหน้าเอ่ย